วันที่อากาศดีๆก็มาชงมัทฉะลาเต้กินกัน ช่วงนี้คืออยากลองกินนมตัวใหม่ๆดูบ้าง ว่าด้วยเรื่องของนมโอ๊ตใครชอบนมโอ๊ตตัวไหนบ้างอะมาแนะนำกันหน่อย นมโอ๊ตตัวแรกที่นึกถึงแล้วก็เห็นบ่อยๆเนี่ยก็น่าจะเป็นตัว Oatside เห็นเพื่อนๆหลายคนและที่ชอบเอามาชงกับมัทฉะคือตัวนมโอ๊ตเนี่ย Daoww ไม่เคยลองเลย ที่เคยลองเอามาชงกับมัทฉะแล้วเนี่ยก็จะมีนมอัลมอนด์นมถั่วเหลืองแล้วก็นมวัว วันนี้ Daoww ก็เลยจะมาลองใช้ตัวนมโอ๊ตของ Oatside เนี่ยชงกับมัทฉะดูบ้างอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากชงมัทฉะกันก่อนเลย ช่วงนี้ก็จะชอบชงแบบใช้น้ำสองอุณหภูมิเพราะว่าปกติคือที่บ้านไม่มีกาต้มน้ำปรับอุณหภูมิ นี่วันนี้ Daoww ก็จะใช้เป็นตัว Oatside กล่องนี้เลย ความรู้สึกแรกที่ได้ลองกินตัวนี้คือ รู้สึกว่ามันแปลกๆแต่ก็อร่อยดีนะ คือส่วนตัว Daoww รู้สึกว่านมโอ๊ตเขาจะมีแบบกลิ่นเฉพาะตัวแล้วก็กลิ่นค่อนข้างแรงนิดนึง ไม่เป็นไรกินไปก่อนเดี๋ยวก็คงจะชินเอง เพราะว่านี่ก็ครั้งแรกเลย จากที่ Daoww ลองกินมัทฉะนมโอ๊ตเนี่ย Daoww รู้สึกว่าเขาจะมีความกลบมัทฉะไปนิดนึง คือรสชาติตัวนมโอ๊ตอะเขาจะเด่นมากกว่ามัทฉะแต่ Daoww ว่าโดยรวมคือโอเคนะ อร่อยดีเลย